ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กันกับตาวันจน TonwanJa ในชุดนักเรียนอีกแล้ว ไม่สามารถพลาดตรีมชุดนักเรียนไปได้ เพราะแม่งมาออกวันที่ไปโรงเรียนหมดเลย <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันที่เราสอบวันแรกด้วย แต่ก็ยังมีอีเวนต์ให้มากรีดกรายกรีดร้อง และกระชุ่มกระชวยหัวใจ คือแบบเนื้อเต้นอะคือคือมันเป็นความรู้สึกแบบเนื้อเต้นจริงๆอะไม่รู้ทุกคนเคยมี feel นี้กันไหมคือเหมือนแบบกึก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 สั่นสั่นอยู่ในอกแล้วมือไม้สั่นอะไรไปหมดคือมันตื่นเต้นอะมันเป็นความตื่นเต้นที่แบบข้างในมันสั่นๆมันแบบทุกอย่างมันแปรปรวนไปหมดเลยเออนั่นแหละพูดไม่ถูกนั่งนับนับชั่วโมงรออะจริงๆพูดเลยดูคลิปคนนู้นคลิปคนนี้ดูซีรีส์ดูอะไรแบบดูรอแบบค่าเวลาแบบเมื่อไหร่จะเวลาจะหมดมองเวลาแล้วก็เอ้ยมันยังไม่ถึงยังไม่ถึงเมื่อไหร่จะสี่ทุ่มก็ <laughs> ตอนแรกว่าจะแบบเอ้ยดูมันตั้งเยอะแล้วทั้ง teaser แปด teaser แล้วจะมี teaser อันนี้อีกแบบป่านนี้เอ็มมง เอ็ม วี ดูไม่สนุกกันพอดีอะไรแบบนี้คิดแบบนี้เว้ยแต่พอเพื่อนมา spoil จริงๆมันก็แบบ <laughs> มันอดไม่ได้จริงๆคือแบบสมควรทำ reaction ตั้งแต่ เอ็ม เอ่อ teaser แต่ละคนออกมานะก็ไม่เป็นไรก็มา teaser รวมก็ยังยังทันอยู่นะ เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องแบบสงบสติอารมณ์หยุดความเนื้อเต้นของเราตุ้ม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  โอ้ <laughs> นี่แค่เห็นหน้าปกคลิป <laughs> โอ้ my god เป็นรูปแบบหนุ่มๆที่กำลังยืนมองแบบพลุอยู่นะคะ โอ้ my god โอ้ my god ชีวิตกู <laughs> มันมาแล้ว โอเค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  มาเริ่มกันที่ teaser Ko Ko Bop เวอร์ Korean ก่อนนะคะ เอาล่ะหนึ่งสอง สาม โอ้ เสียงดังไปปะ ถึงกับพูดไม่ออกดูไม่ทันไม่ใช่ไม่ใช่ ความแบบร้ารานตามันอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ my god และที่สำคัญ ที่สำคัญ เซฮุนของเราเซฮุนของเรานะคะก็ได้ทำการเต้นจนแบบ ทำไมกูต้องทำท่าตามด้วยตลกวะเขาไปอยู่ที่ไหนกันวะสถานที่แม่งดูฮาวายอย่างงี้ไปดูที่เวอร์ Chinese กันดีกว่าหนึ่งสองสาม ชันยอนโอ้ถอดเสื้อ capture ใหม่ถอดเสื้อ แคปได้อีกแล้ว อะไรก็ก็บาปอะไรนะ ไฟจราจรก็มาเส้นทางบนถนนนั้น capture ได้เพิ่มเติมนะคะว่าเป็นแบ็คกระโดดข้ามรถเหมือนเห็นช็อตของพี่หมินมีเก้าอี้ลอยด้วยนะ <laughs> วันพรุ่งนี้ที่ เอ็ม วี ตัวจริงจะออกนะคะถ้าเรา react ตรงนี้เยอะเกินไปเราจะหมดสนุกกันเหมือนตอนดูหนังดู teaser ไปเยอะแม่งอยู่ในหนังดูไม่หนุกเลยกูรู้หมดแล้ว <laughs> ก็พรุ่งนี้หยุดอ่านหนังสือเดี๋ยวไปรวมเลยพรุ่งนี้เราก็จะมา react กับ เอ็ม วี ตัวจริงนะคะเอางี้เลยมาวาร์ปวาร์ป <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องมันต้องเปิดวาร์ปแล้วต้องวาร์ปจากตรงนี้ไปวันพรุ่งนี้เลยมันเป็นสไตล์ถูกไหมโอเคเราจะทำการวาร์ปไปวันพรุ่งนี้เลยไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวจะแบบฟิ้งฟิ้งฟิ้งแปลงร่างอะไรเรียบร้อย <laughs> โอเคมาวาร์ปกันดีกว่าหนึ่งสองสามดู แฮ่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 แปลงร่างมาแล้วค่ะฮัลโหลทุกคน โอเคและเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ เอ็ม วี คลิปนี้มันมันมาคลิปนี้ใจมันมา <laughs> คลิปนี้มันต้องแบบอือหือต้องต้องสุดยอดอะ <coughs> โอเคโอเคเตรียมใจแป๊บ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม โอ้โอ้โอ้ย ลูกอมเป็นลูกเออ โอ้ตายละตายละ
Shimmy, shimmy, Ko Ko Bop. I think I like it. 긴장은 down, down. 부끄러워 말고.
I I think I like it โอ้เมื่อกี้เหมือนแบบอะไรอะฝั่งมุกเหรอ <laughs> อะไรอะติดตรงนี้ติดตรงนี้โอ้ เฮ้ยมีความเข้าของลอยได้ พี่หมินคนอะไรอะ
수가 없어 터져가. Yeah, yeah.
โอ้โห my god ขนาดนี้เลยเหรอ
알던 뻔한 모습에 나를 잊어 오늘 숨겨둔 본능을
นิดนึงนิดนึงให้พี่โพนี่เขานิดนึง โอ้ เออเออเออ เออสอนมาดีสอนมาดีดู teaser พันแปดรอบละอุ้ยกระโดดลงน้ำหายไปเลย เย่ท่อนนี้มัน เออเออเออเอาเอาดิเอาดิอ๋อ มาโผล่ที่คนคนหนึ่งมาโผล่ เฮ้ยน่ารักอะ
누가 뭐래도 너 신경 쓰지 말아. 지금 이대로 아름답게만 해 멈춰버렸으면.
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกันปะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ธรรมดาละอุ้ยใครอยู่ในน้ำอยู่ในเครื่องซักผ้าอ้าวเปียกเปียกตัวเปียก พี่โพนี่เขาเอาว่ะ เอ้ย มามาถึงจะทรงผมรักใส่ยังไงเรารักเธอ เฮ้ยอันนี้โอ้ยลอยอยู่บนเมฆโอ้ my god เขาบอกว่าไปกินดาวแล้ว oh my god โอ้ ไอ้คิมใครอยู่ทำอะไรน่ะ เฮียท่าเต้นมันได้ท่าเต้นมันใช่ เฮ้ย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 อ้าโอ้เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ได้เหรอเฮ้ยโคตรเท่ มาดิโอ้ยชอบความกระบนหน้า พี่เฉินไม่ธรรมดาเลยในวันสำหรับวันนี้นะคะพี่เฉินแบบหล่อโอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ลอยได้ ฉันย้อนทำไรอ่ะเอาหัวดีของแกเองหรือ เออ อย่าอย่าเพิ่งจบขอร้องอย่าเพิ่งจบ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อยู่ฟีดกันมะเนี่ย ชอนแบ็กยูฟีดกันมะเนี่ยอะไรอ่ะ บ้าหรอ เอาเมื่อกี้ตอนแรกผู้ของฉันยอนไม่ใช่หรอ เดี๋ยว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  ผู้ของฉันยอนไม่ใช่หรอ ฮะยังไงยังไง <laughs> เราไปก็เอาด้วย บ้านะบ้าจบแล้วว่าเราไม่จอยโอ้เราไม่จอยโอ้อยากดูอีกอะ ไม่ยอมอยากดูอีกสักรอบนึงโอ้อะไรวะขาดเลยต้องมีวอจีให้ด้วยดิแล้วมันอยู่ไหนต้อง refresh อีกรอบนึงแป๊บนึงนะมันไม่ได้เลยมันไม่ได้ความสดใสละลายแบบนี้มันไม่ได้ทำไมอะทำไมไม่มีวอจีน แป๊บนึงนะขอดูอีกรอบนึง โอ้แข็งแรงมากโอ้ my god คนนี้ใส่ใส่สูทคนนั้น ใส่สูทสีน้ำเงินคนนั้น ไอ้มันไม่ได้อ่ะอันเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้อันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ได้เฮ้ยทำปากเมื่อกี้แบบบ้าเหรอ มันอีท่านี้มัน โอ้ เฮียเทชชันยอนฉันเห็นเธอชอบเซลชันยอนแต่ดูมันอยู่ข้างหลังมันสูง มันสูงมันเลยอยู่ข้างหลังคนอื่นบัง <laughs> เห็นเขาบอกว่ามันคือเป็นแบบสมัยช่วงที่เขาเรียกอะไร EXO ยังแบบไม่มีพลังกันคือมีแต่แบบมีพลังแบบเลเวลแบบเลเวลหนึ่งอะไรอย่างงี้เซฮุนแม่งทำอะไรวะ <laughs> ไอของลอยนี่ใช่เซฮุนปะเซฮุนมันลมพัดแล้วของลอยได้ปะทำไมวะอะไรเพราะไม่ได้สังเกตเลยสังเกตแต่นม <laughs> ก็มีชันยอนที่จุดพลุอันนั้นก็แบ็คก็เป็นแสงสว่างก็เออก็ feat กับชันยอนได้โอเคเรารับได้ แล้วก็มีพี่เฉินก็เห็นแบบแบบ อะไรเอาไฟรถเดี๋ยวเอาสายไฟมาจี้จี้จี้กันพี่หมินก็เออมีน้ำแข็งในแก้วแล้วก็มีหิมเออมีอ่าก้อนเมฆก้อนเล็กๆแล้วก็มีหิมะตรงไปในน้ำแข็งโอ้โหมันก็เหมือนซูโฮเนี่ยจะเห็นเยอะสุดเลยคนน้ำคนแก้วแก้วก็ชอกเครื่องซักผ้าก็มาอยู่ในเครื่องซักผ้าโอ้ก็ ดีโอไงดีโอที่นอนทีแบบพื้นถล่มทลายแล้วถล่มเป็นสีแบบโอ้โหเรเก้มากใครก็ที่วาร์ปไปมาค่อยๆวาร์ปวาร์ปไปมาที่อยู่ตามรถอะตามหน้ารถอะสำหรับใจความของ เอ็ม วี นี้ไม่รู้ <laughs> ใจความนอกจากเรื่องพลังแล้วแบบมันเป็นเนื้อเรื่องอย่างไรสำหรับ เอ็ม วี นี้ก็ ไม่รู้ <laughs> เพราะว่ามัวแต่สนใจความแบบคือท่าเต้นคือเอาใจไปเลยท่อนเซฮุนท่อนเซฮุนคือเอาใจไปเลย Break it down now ในตึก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 โอ้โหท่าเต้นมัน จุ๊บจุ๊บท่าเต้นมันดีมากกล้าวมากอะค่ะนี่คือรู้สึกแบบอยากดูวนไปเป็นสิบสิบรอบเลยสำหรับอัลบั้มนี้ได้ซื้อด้วยนะจ๊ะดิฉันพีนะคะ มันก็จะลั่นๆหน่อยแบบอะไรนะเปิดปีอะไรนะกี่กี่ปกนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอนแม่งเลย <laughs> มันต้องดีทุกเพลงเลย feel มันมันมันสุดยอดมากความเลเก้นี้มันแบบเฮ้ยคือมันตรงกับวัยรุ่นไทยช่วงนี้ที่กำลังแบบ feel ฮาวายใส่เสื้อแบบพลังๆหน่อยแบบมันมันมันถูกต้องถูกไหมมันแบบนี่แหละนี่แหละมันคือแบบ มันคือผู้ชายในอุดมคติของพวกเรานะคะไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรแล้ว <laughs> reaction ครั้งนี้อาจจะไม่ไม่กรีดไม่กรีดบ้านแตกเท่าแบบเอ่อมอนเตอร์หรือลอตโต้นะคะเออบอกแล้วแม่งไม่น่าดู teaser เยอะเลยกูกรีด teaser หนักกว่าดู เอ็ม วี เนี่ย โฟกัสสิโฟกัสจุบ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 อ้าวกลับมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ในเวลาเกือบหกโมงแล้วก็เพิ่งมาค้นพบว่าเวอร์จินมาแล้วเวอร์จินมาแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ <laughs> คิวคิวเมื่อกี้ฟังเพลงอยู่ฟังเพลงในอัลบั้มแล้วแบบโอ้โห ดีอะดีอย่างที่คาดหวังไว้เดี๋ยวเราจะมาดู Ko Ko Bop เวอร์จีนกันเลยดีกว่า หนึ่งสอง สอง ซ้ำแล้วแบบไม่ทันรู้ตัว อืมอืมโอป้าของเราน่ารักที่สุดเลย
Shimmy, shimmy, Ko Ko Bop.
เอาแต่ I like it เออชอบดีแม่งมีเนื้อให้กูขอบคุณมาก
闭上眼睛
มาอ่านไม่ออกหรอกแต่ก็หมายถึงอ่านภาษาอังกฤษได้ไง
旋转在我生命温柔的蔓延。
สรุปอีลมไม่ใช่อีของลอยนี่ใครทำคนน้ำน้ำทำไมน้ำต้องสีฟ้า แปลงร่างด้วยฟิง นี่คิมใคร เอ้ยมันเปลี่ยนปะ หรือไม่เปลี่ยนวะกูคิดเองวะเนี่ย It's go down down baby It goes down down baby นี่นั่งกันเป็นคู่ <laughs> เออเออเออ Ko Ko Bop เนี่ยท่านี้แม่งโดนมากแม่งแม่งโดนโดนโอ้การวิ่งของหนุ่มๆนั้น เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนแบบกาแล็กซี่อยู่ใน อยู่ในเครื่องซักผ้า นี่ นี่ไงคุณนี่น้อยของฉันโดนรูปใบหน้าด้วย เย้ และภาษาจีนนะว่าไงวะ เบเกอร์นา นี่แฮมเบอร์เกอร์ลอย บอกแล้วร้านขายแฮมเบอร์เกอร์เปิดร้านอันนี้คือเป็นคลิปโปรโมทร้าน เสื้อเปียกทำไมเสื้อเปียก อ๋อเพิ่งซักเพิ่งซักเสร็จแล้วหยิบมาใส่เลย เอ้ยมาว่ะชอบเสื้อจังเลย Slow down baby นั่งกันไม่กลัวตกเลยเนาะ มีรอยสักตรงนี้ด้วยทัตทู หนังสืออะไรวะไม่ทันมองเลยเฮ้ยปลาอะไรไปกะ โอ้ยชอบสีหน้าการแบบงี้มากเลยรักมาก ตึมตำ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 อันนี้ดูมึนๆมึนๆแปลกๆเฮ้ยรถรถไม่ได้ไม่ได้ต้องเร็วกว่ารถเดินตามรถไป นี่ท่านี้ก็แบบเก๋เก๋มากโอ้โหใครแม่งกล้ามแบบอึกมากอะ listen เสียงแบบกระจิ้งจิ้ง เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันยอมรับอะไรมานะมองไม่ทัน ดูว่าพันแปดล้านรอบแล้วลืมสังเกต อ่าปิดหนังสือ ไฟจีจีนี่นั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำปะเนี่ย Baby down down baby ท่าแม่งโคตรใช่ เออเออเอออยากจะเต้นตามมากตอนเนี้ย เคยโคโคบับ อ่าปาร์ตี้ปาอะไรขึ้นไปอ่ะลูก โอ้ยชอบเสื้อคนนั้นอ่ะชอบที่เสื้อคนนั้นมันแหวกออกมาอ่าชอบคนที่หัวสีส้มๆอ๋อทำไงดีอ๋อ เอ เอส เอ็ม Entertainment Yo Down down baby ดีอ่ะดีจัง Oh my god ดีไปหมดดีไปหมดเลย เออมาเป็น tag team ชานกับแบ็คนี่น่าจะใกล้ๆกันเลย ถ้าอัลบั้มมาเปิดวนแบบวนไปอ่ะเออจริงๆ <laughs> ฟังแบบไม่หยุดฟังแบบแหมจ้าละวันนะจริงๆเปิดแบบบ้านพังมีความสุขเรา happy หนุ่มๆ happy แล้วก็ happy หนุ่มๆได้ตังค์เราไปแล้วก็ happy นั่นแหละ <laughs> โอเคค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะก็ อาจจะวิเคราะห์ได้ไม่เยอะมากเท่าอันอื่นๆแล้วก็ขอบคุณที่คนที่แบบรอคอยกันขอบคุณคนที่แบบว่าเออรอให้ไอ้นี่อยู่นะรอให้ไออยู่นะก็แบบไม่คิดว่าจะแบบมีคนแบบเออเนี่ยคอยติดตามแล้วโยถึงกับแบบ subscribe กันอะไรกันทีเดียวก็ขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้ถ้าไม่สนุกก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าดู research ไปเยอะมากจริงๆมันก็มีผลมากจริงๆกับการแบบมาดูตัวจริงตอนนี้มันเป็นห่วงเราเราต้องสนับสนุนอยู่แล้วไม่ว่ายังไงเพราะว่าเปย์บั้มไปเรียบร้อยก็อาจจะรีวิวอัลบั้มให้ดูนะคะว่ามันภายในหน้าตาเป็นยังไงเผื่อแผ่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ซื้อหรือว่าซื้อเวอร์อื่นกันโอเคโอเคค่ะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะโอเคนะบ๊ายบายนะ วางอีกรอบไหมวางอีกรอบ บ๊ายบาย